ครับ ครับ เป็นไงมั่งลูกฮะ อ๋อเป็นไงมั่ง อุ้ยสบายดี สบายดีใช่ไหม สบายดีไหม สบายดีไหมลูก อ๋อสบายดี ครับครับ อุ้ยนอนทับมือแม่ นอนทับมือแม่เหรอลูกนอนทับมือข้างที่หนูกัดแม่เหรอครับ อ๋อหนูกัดแม่ก็คงเป็นเพราะว่า แม่คงไปจับโดนแขนหนูใช่ไหมลูก ใช่ไหมดูดิมือแม่บวมเป่งเลยเห็นไหม คงไปจับโดนแขนหนูใช่ไหมลูก หนูเจ็บใช่ไหมหรือหนูไม่อยากเช็ดหูใช่ไหม เมื่อวานตอนแม่ไลฟ์สดนะคะ แม่ก็ไปจับ เดี๋ยวนะเปิดแฟลชก่อนมืด อุ้ย เห็นมืด เมื่อวานตอนไลฟ์สดแม่ไปจับ โดนแขนเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแล้วก็จะเช็ดหูให้เขาแล้วเขาก็เหมือนตกใจหรืออาจจะเจ็บแล้วเขาก็มากัดมือแม่นะคะ นี่ค่ะบวมเป่งเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรนะแม่ฉีดยามาแล้ว นะลูกนะ อุ้ยเช็ดขี้ตาหน่อยสิ ตาหน่อยอุ้ยเช็ดขี้ตาหน่อย ตานะลูกนะ จมูกเนี่ยเป็นแผลนะคะ จมูกเนี่ยเป็นแผลนะ เนี่ย เป็นติ่งเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแผลอยู่ได้รอสักพักให้แผลน้องหายก่อนนะหน้าตามันจะหล่อเหลาเอาการเลยนะลูกนะ ใช่ไหมลูกหนูไม่ได้ตั้งใจกัดแม่ นะลูกนะ หนูไม่ได้ตั้งใจ แม่ไม่โกรธหนูครับลูก แม่ไม่โกรธหนูนะ หนูไม่ได้ตั้งใจนะครับ หนูแค่ตกใจนะลูกนะ หนูแค่ตกใจเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรนะลูกนะ แม่ไม่โกรธครับโอ้ยอยากได้อยู่กับมือแม่ดีใจ ดีใจแม่อุ้มเขาเมื่อวานนี่แหละเขาอาจจะเจ็บแขนข้างที่เขาเดินกระเพกอะนะแล้วทีนี้เขาก็เลยตกใจแล้วก็อาจหันมากัดแม่นิดนึงนะลูกนะ ไม่เป็นไรละ แม่ไปหาหมอฉีดยาแล้วนะคะก็ฉีดไว้ก่อนนะเนาะเพราะว่าแม่เพิ่งได้น้องมา เราก็ป้องกันไว้ก่อนนะ แม่ไม่โกรธนะลูกนะ โอ้ยแค่นี้ก็หลับเหรอลูก ฮะไหนคุยก่อนสิไหนคุยสิคุยกับพ่อปังปอนดิ คุยกับพี่ปังปอนสิลูก ไหนคุยหน่อยสิ มา ไหนมาคุยกันหน่อยสิ คุยกันหน่อยโอ้ยเหมือนเสือเลยเหรอลูกฮะ ฮะดูสิเนี่ย เหมือนหมีเหรอลูก เหมือนหมีแพนด้าเลยเหรอลูก ตัวใหญ่มากเลย ไหนคุยหน่อยสิ ไหนคุยหน่อยสิ หนูชื่ออะไร โอ้โห หล่อมาก ตัวใหญ่มาก ขนเริ่มเงาแล้วนะคะ แม่ไม่โกรธหนูนะ หนูกัดแม่แม่ไม่โกรธหนูนะ หนูคงจะตกใจนะลูกนะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงแม่นะคะ แม่ก็ไปฉีดยามาแล้วนะ ก็อาจจะบวมเป่งหน่อย เพราะว่าอักเสบเนาะ หมอให้ยาแก้อักเสบยาแก้ปวดมานะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เป็นห่วงแม่นะคะ ใช่ไหม ใช่ไหม แม่ไม่โกรธนะครับ เรียกแล้วก็นอน <laughs> เดี๋ยวคุณดูนะแม่เดินออกไปจะเรียกคอยดูนะ อ้าว ใครมานอนเฝ้า ครับ อ๋อ แม่ให้แม่ไปเหรอลูก โอ้ แม่ให้แม่ไป อ๋อ เดี๋ยวแม่ไปก็ดูนะ อยู่นี่นะ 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 เขามองประตู แม่จะปิดประตูนี้ ฮะ ไม่เอาเหรอลูก ให้แม่อยู่ด้วยเหรอลูก โอ้อยากให้แม่อยู่ด้วย เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวถ้าหนูอันนี้เสร็จแล้วแม่ให้หนูคุ้นเคยกับน้องๆก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะปล่อยนะลูกนะ ตอนนี้ยังไม่คุ้นเคยนะลูกนะ ต้มก็นอนรออยู่ตรงเนี้ย ต้มนอนรออยู่ตรงนี้ ต้มเฝ้าตรงนี้ใช่ไหมครับลูก ต้มแม่เฝ้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ต้มเขาเรียกต้ม ต้มหันมองครับ ครับหรือนอนเรียกแม่นอนเรียกแม่ ครับ ต้มอยู่ตรงนี้นะ ต้มคนเก่งนะครับ โอ้ย เฝ้าเพื่อนใหม่ แม่ครับ ครับ ครับ ไหนทำไม ไหนดูสิ ครับ <laughs> พอแม่มาหาก็นอน เออน่ะ ครับ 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 พอแม่มาหาก็นอน จมูกเป็นแผล <laughs> น่าสงสาร โอ้ไปฝั่งโน้นเหรอลูก อุ้ยนอนตรงโน้นดีกว่า ไปนะ โอเคนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ต้มเฝ้า <laughs> สงสารต้ม มันเก่งของแม่ครับ